Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
โอเคครับผมมาพบกับผมนะครับผมกับเรื่องที่เราจะพูดกันในวันนี้ก็คือ ประวัติของ บาร์นดี้ เวิลด์ นะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยนะครับผม บาร์นดี้ เวิลด์ ค่าหัวของเขาคือ 500 ล้านเบรี อายุ 78 ปี ส่วนสูง 327 เซนติเมตร เขาเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดเวิลด์ บาร์นดี้ เวิลด์ โจรสลัดรุ่นเก่าในยุคราชาโจรสลัดโกลดีโรเจอร์ ยังคงมีชีวิตอยู่ เขามีรูปร่างสูงใหญ่ ส่วนบนทั้งแขนและลำตัวมีขนาดใหญ่ มีหนวดเครายาวรุงรัง สวมหมวกแบบชาวไวกิ้งที่โดดเด่นเป็นพิเศษ โดยเขาทั้งสองข้างนั้น ข้างหนึ่งถูกหักออกไป เพื่อให้พี่ชายที่อ่อนแอและมีรูปร่างเล็กได้นั่งอยู่บนไหล่ของเขา เวิลด์ในปัจจุบันมีนิสัยตรงต่อเวลาเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะทำอะไรต้องเป็นไปตามกำหนด ไม่งั้นตายสถานเดียว แต่ในบางครั้งเขาก็ดูเงียบ เก็บกดจนดูเคียดแค้นคนทั้งโลก ไม่ต้องการมิตรและมองว่าทุกคนคือศัตรู สาเหตุอาจมาจากการที่ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกพวกพ้องที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมาทรยศและทอดทิ้งให้ตายอย่างเดียวดาย ทำให้ถูกจับแช่แข็งในคุกนรก หลังจากแหกคุกออกมาได้เขาก็ไม่ไว้ใจใครอีกเลย บาร์นดี้ เวิลด์ เป็นผู้มีพลังจากผลปีศาจ ผลโมอาโมอา หรือว่าผลเพิ่มมวลนั่นเอง ความสามารถของพลัง โดยหลักเป็นการเพิ่มเติมสิ่งที่มีอยู่ให้มีมากขึ้นเป็นทวีคูณ เช่น การเพิ่มพลังให้เจ้าของ และสิ่งที่เขาสัมผัสให้มีมวลเพิ่มขึ้นกว่าเดิมได้มากถึง 100 เท่า โดยพลังนี้จะไม่เพียงแต่ทำให้วัตถุ สิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นกรวด หิน ดิน ทราย มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แต่ยังทำให้สิ่งที่เขาจับต้อง เมื่อถูกปล่อยออกไปจากมือ พลังยังคงอยู่ในสิ่งนั้น จะสั่งให้เพิ่มขนาดหรือความเร็วที่ถูกผลักออกไปเมื่อไหร่ กี่เท่าก็ได้ตามความต้องการ ความสามารถพิเศษของพลังนี้ไม่ใช่พลังในการขยายวัตถุให้มีขนาดใหญ่ แต่เป็นการเพิ่มมวลของสิ่งที่มีอยู่แล้วให้มีมากขึ้นเป็นทวีคูณ เช่น เพิ่มเติมความเร็ว เพิ่มเติมกำลังและแรงระเบิด ทำให้โดยมากถูกนำไปใช้กับอาวุธซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งผลของมันคือการขยายพลังอำนาจในการทำลายให้มีมากขึ้นนับร้อยเท่า จุดอ่อนของพลัง พลังนี้เป็นการใช้เพิ่มเติมมวลสิ่งต่างๆ ซึ่งหากถูกเพิ่มแล้วไม่อาจลดได้ ทำให้ในบางครั้งการเพิ่มมากไปอาจส่งผลเสียถึงผู้ใช้อย่างคาดไม่ถึง เช่น หนักไป หรือแรงระเบิดที่รุนแรงเกินไป สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าการไม่มีเพื่อน นั้นคือการถูกเพื่อนที่ไว้ใจทรยศและหักหลัง โอเคครับผม กับประวัติของ Bunny World ในตอนนี้ก็จบไปแล้วนะผม หากชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะผม โอเคครับ สวัสดีครับ